โอ้ย โอ้ย โอ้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 ย เธอเคยบอกว่า จะพาเราไปเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้าน ใช่ปะ
อยากไปก็ไปเองสิ
เอา ก็เราไม่รู้จักใคร แล้วก็ไปไม่เป็นนี่นา พาไปหน่อยนะ
ไม่เห็นจะยากเลย ชอบเล่นมือถือไม่ใช่เหรอ ก็ปักหมุดไปดิ
บอกว่าอะไร
ดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิม
แล้วถึงแล้วให้ไปหาใครอ่ะ
พ่อคำเดืองภาษี ใครๆก็รู้จักทางนั้นแหละ
พ่อคำเดือง พ่อคำเดืองครับ
เอ้ากลับมาอีกแล้วจะมาช่วยปลูกต้นไม้อีกแล้วใช่ไหมนี่
ผมว่าแล้ว
แล้วหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยไปเป็นหนี้เข้ามาเลยเหรอ
พ่อรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยถ้าถูกซ้อมอย่างเงี้ยเป็นหนี้ทั้งหมดแหละ เรื่องหนี้เนี่ยในวิถีเกษตรกรของเราเนี่ยเป็นหนี้กันหมดทุกคนพ่อก็เคยเป็นหนี้เหมือนกัน
แต่ตอนนี้พ่อไม่เป็นหนี้แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อตอนนี้ไม่เป็นหนี้แล้วแล้วก็จะไม่มีโอกาสกลับไปเป็นอีกแล้ว
โห แล้วทำยังไงถึงจะปลดหนี้ได้ล่ะครับ
เรื่องปลดหนี้เนี่ยก็คือหนึ่งเราต้องขยันมากขึ้น แล้วก็อดออมอันที่สองก็คือการทำการเกษตรเนี่ยเราต้องประหยัดน้ำมันเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยเราต้องลดการใช้จ่ายค่าพวกนี้ลงเรื่อยๆ และไม่นานสองสามปีเราก็จะสามารถปลดหนี้ได้พอปลดหนี้ได้เราก็รีบสะสมสะสมเงินทองไว้อยู่มาวันหนึ่งแล้วมีคนมาขายที่ให้เรา แล้วที่เนี่ยเป็นที่น้ำท่วมแล้วก็ราคาถูกมาก
อย่าบอกนะครับว่าพ่อซื้ออะ
นั่นละนั่นละสุดเขตมองพุ่นละที่คอยนั่นนะ ขันเตือนไว้ก่อนเด้อหากเจ้าเปลี่ยนใจนี่ค่ามัดจำนี่สิบ่ได้คืนเด้
ย่ามหนาแรงนี่ มองนี่เป็นจังได
อยามแรงก็แห่งเบิด
ผมซื้อ
ห้ามเปลี่ยนใจเด้อ
ผมซื้อ
เอาแต่คอยถามเจ้าจักหน่อยเจ้าสิเอาหมองน้ำท่วมไปเฮ็ดหยัง
ค่าทีของเจ้านี่ไล่ละจักบาท
เอาจังสี่ซะพันสองร้อยบาทอะ
หนึ่งไรนี่ก็มี
พันหกร้อยตารางเมตร
คันน้ำลงแล้วเฮาก็สิขุดดินเคิงหนึงมาถมที ค่ารถแมคโครนี่ ลูกบาศก์เมตรละเท่าใด
อืมห้าบาท
ขุดเคิงหนึงก็คือแปดร้อยลูกบาศก์เมตร คูณห้า เท่ากับ
เท่ากับ ห้าพันสองร้อย ต่อหนึ่งไร่ ซึ่งมันถูกกว่าที่ดินทั่วไปเนี่ยเกือบเจ็ดเท่า แต่สิ่งที่ได้ก็คือได้คันคูที่จะปลูกต้นไม้ได้ ได้บ่อน้ำที่จะเลี้ยงปลาได้ ได้น้ำที่จะลดของได้ แล้วก็สามารถปลูกพืชผลต่างๆได้ และได้ความชุ่มชื้น และเรื่องอะไรผมจะไม่ซื้อ
คันฮอดหน้าแล้งเฮาก็สิขุดดินเคิงหนึ่งมาถมที่ เคิงที่ขุดนี่ก็สิกลายเป็นบ่อน้ำเฮาก็สิได้ที่ดินเพาะปลูกและบ่อน้ำในราคาถูกอีหลี เฮาสิสร้างป่าที่อุดมสมบูรณ์บนพื้นที่ห้าสิบไร่นี้
โห สุดยอดเลยพ่อ ผมเข้าใจแล้วครับ จินตนาการของพ่อคือเป้าหมายในใจที่เห็นภาพอย่างชัดเจน ไร้ขอบเขต เป็นจริงด้วยความเชื่อ เป็นอย่างนี้นี่เองอะ ตอนนั้นพ่อคิดได้ทันทีเลยเหรอครับ
คนเราเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติสังเกตธรรมชาติความรู้ต่างๆจากธรรมชาติก็บ่มเพาะทำให้เราสามารถคิดเรื่องนี้ได้แล้วสิ่งที่เราคิดได้จากธรรมชาติก็เอามาบอกต่อที่ก็คือจากสิ่งที่ธรรมชาติสอนเราทั้งนั้นเลย
ต้นไม้พวกนี้แหละ คือสิ่งที่แม่ผมอยากเห็น
ข้าละดีใจแทนบัวมันจริงๆ ถึงมันจะไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง แต่ก็ยังมีเองที่สืบทอด
ที่แท้ รูปแบบการเติบโตของแก่นสมบูรณ์เมล็ดพันธุ์มหัศจรรย์ ก็คือรูปแบบการปลูกพืชแบบเกษตรประณีตนี่เอง
ให้คนทดลองสร้างความอุดมสมบูรณ์บนเนื้อที่เพียงหนึ่งตารางเมตร เราจะปลูกพืชทุกชนิด ทั้งไม้ยืนต้น ผลไม้ และพืชผักสมุนไพร ในพื้นที่เดียวกัน ที่สำคัญมีไม้ยืนต้นที่มุมทั้งสี่ด้าน และมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยง คอยอุ้มน้ำไว้ตรงส่วนกลางของพื้นที่